ตำรวจชุดสืบสภ.บ้านผือ จังหวัดอุดรธานี บุกรวบเก๋งยูเทิร์น อดีตนักมวยฉายาไทเกอร์ ชัยไดนาโม เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 พันตำรวจเอกการตั้งวิจิตร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านผือ พันตำรวจโทมานิตแก้วเจริญ รองผกก.ปสภ.บ้านผือ พันตำรวจตรีสุริยาโชติชัย สวสสสภ.บ้านผือ พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บ้านผือ ได้ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญ นายพรเลิศหรือเก่งวงศิลป์หรือเก่งยูเทิร์นอดีตนักมวย อายุ 29 ปี อยู่บ้านเลขที่ 605 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี พร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า บรรจุในกระปุกพลาสติกสีใส โดยมียาบ้าเม็ดกลมแบนสีแดง ด้านหนึ่งแบนเรียบอีกด้านหนึ่งพิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า WY กำกับไว้จำนวน 184 เม็ด พร้อมยาไอซ์จำนวน 6 ถุง เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง บรรจุถุงในถุงพลาสติกใสน้ำหนักรวมแล้วทั้งหมด 1,119.7 กรัม หมายเหตุ นายพรเลิศหรือเก่งวงศิลป์หรือเก่งยูเทิร์นเป็นผู้ต้องหารายสำคัญที่นำยาบ้ามาจำหน่ายในเขตพื้นที่อำเภอบ้านผือ โดยเปิดร้านซ่อมไดนาโมและซ่อมแอร์บังหน้า โดยเจ้าหน้าที่ได้ติดตามพฤติกรรม รวบรวมหลักฐานไปสู่การจับกุมภายหลังการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านผือจังหวัดอุดรธานีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
บ้านผือ
ครับเข้าใจครับ
เนี่ยผมมาในผมเจอผมต้องจับตามกฎหมาย
โดนจับที่ไหนมาไม่รู้เหรอ นี่เป็นตำรวจ
เจอของกลางแล้วผมต้องจับ
ร้านขายเขาได้ไง ขายต่อเขาได้ เนี่ยจับมันก่อน
เคยถือจับหรอวะจริง เคยถือจับหรอวะ
จะโดนแล้วครับ
ถือจับวิเศษ
อุดรครับผม
อุดร
มันเป็นไรอ่ะดูสิ
โอ้
ก็จะไอทั้งหมดนะ
W A A W เนี่ย
พอแล้ว เอายามาสูบไว้ในบ้าน
เดี๋ยวพอแล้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 ว
นี่เลย
พอแล้วได้เห็นแล้วเห็นแล้วมองเห็นแล้ว
เอามาตรวจให้เขาดู หน้าก็ได้
ในตู้นี่เด้
เอาที่ตรวจนะที่ตรวจ
นี่
เก่งมันกับบ่รู้
ยังไม่แกะ
นี่บ้าที่ตัวกว่า
กล้องมันบันทึก
อันนี้น้ำของน้องนะ
กาที่เพิ่นสิเปิดอยู่ให้เก่งเปิดให้เพิ่นเบิ่งอยู่
ปากมันละลายน้ำ
เอาแค่แตะเอาแตะไปเนี่ย
ชอบนอน
ตรงนี้
แล้วก็
ไม่เป็นไรเพื่อนแต่
ไม่ผมเกิด
มันเจะของรู้อยู่แก่ใจเนาะ
ครับอันนี้ผม
รู้อยู่แก่ใจ ว่าคือ
โอ้ความจริงเลย
ของกลางมันอยู่ต่อหน้าแล้ว
มันเกมมันโอเวอร์แล้วใช่ไหม คุณพูดมาเลยอะไรเป็นอะไรน่ะ หรือคุณจะให้ใครเดือดร้อนด้วย ให้พ่อแม่เดือดร้อนด้วยบอก
เดี๋ยวร้อนนะ
ถ้าเป็นของคุณน่ะ
ยึดทรัพย์เลย
มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ย แล้วมันไม่รู้เป็นไปไม่ได้
โลกมา
อยู่บ้านเราเนี่ย
หยดน้ำผ่าน
ไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย มันเป็นกิโลเลยเนี่ยยาเนี่ย มันจะเข้ามาได้ยังไง
ตรวจได้อยู่ว่าใช่เน็ตไหมครับ
เครื่องตรวจเมทแอมเฟตามีน ก็คือยาไอซ์อะไรคือกับชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่เหมือนกัน
ซองยาก็เยอะเลยนี่ซองยา
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยน
เดี๋ยว
เพราะว่าอันนั้นมัน
โอเคโอเคให้ผมเคลียร์ทีนี้
ปิดบ้านแล้วกัน
มันปิดไม่ได้อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดมันปิดไม่ได้ ไม่ให้ผมไม่ให้ปิดปิดทำไม เจ้าที่อยู่นี่จะปิดทำไม
มีใครมา
ปิดมันก็ไม่ มันไม่ใช่เรื่องไม่ต้องปิด ต้องเปิดเผย
เนี่ย
ทุกอย่างต้องเปิดเผย
โอเคอันนี้เป็นอันนี้
อธิบายขีด อันนี้คือเมดนะครับ
ที่ต้องอธิบายขีดให้
เนี่ยนะ
รอให้มันเดี๋ยวกัน
เอามาเทียบกันเอามาผ่ากัน ตรงไหนตรงไหน
อันนี้คือ
ให้ความร่วมมือกับผมเลยบอกที่มาเลยยังไงผมจะขยายผลต่อไปใช่ไหม
เดี๋ยวจะวันนี้ถุงนี้ได้เนี่ยถุงนี้ได้
ทำยังไง ใช่ครับ